ตอนนี้เรือสำราญเพิ่ง เปิดวูด ครับ เพิ่งจะเสร็จ เพราะว่าเตรียมให้สัญญาณที่จะเรือพร้อมที่จะออก จากท่าเทียบเรือแหลมฉบังเย็นนี้นะครับ ตอนท้าย มีเรือ ทรัค มารอ standby อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆเอ้ผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลำนี้จะ ถอยออกหรือว่ากลับลำตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็ ชมพร้อมๆกันไปยาวๆแล้วกันนะฮะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน ก็เอาเท่าที่ ให้เพื่อนๆได้เห็นชัด ก็แล้วกันนะครับ จอดมาสองวันแล้วพี่เพื่อนๆ ลำนี้ก็ เอาเป็นว่ากลับลำตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรือทรัคไปรอจนปากอ่าวก่อน ดูนักท่องเที่ยว มารอชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะเพื่อนๆเพราะว่าอยู่ไกลครับ ดู ใครมีโอกาสไปท่องเที่ยวบ้างครับ ก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ นี่ พักรอชมกลับนะครับ ใช้เวลาไม่นานฮะประมาณ สี่ถึงห้า นาทีในการกลับลำนะครับ เรือสำราญนี้ก็ไม่ต้องใช้เรือลากจูงในการดันนะครับ เพราะว่ามีระบบ เอ่อ bow thruster เตอร์ทั้งหัวเรือท้ายเรือนะครับ ในการช่วยในการกลับลำ โอ้นักท่องเที่ยวนี่เต็มเลยนะฮะรอบนี้เต็มเรือเลย ไม่รู้ว่าโปรแกรมไปที่ไหนต่อนะฮะ เพราะว่าไม่ได้มีความรู้ หรือว่า ข้อมูลทางด้านนี้เลยนะครับ มีโอกาสแค่เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมกันเฉยๆครับ สวยงามเลยนะครับ ไว้เดี๋ยวพบกัน รอบหน้านะเพื่อนๆว่ามีอะไรเข้ามาอีกหรือว่าลำไหนเข้ามาอีกนะครับ แล้วเจอกันครับผม